สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ห้อง House and School ซึ่งวันนี้มันจะไม่ได้วันนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย จะไม่ได้เห็นผมนะครับ เพราะว่านี่ ผมจะมารีวิวบ้านกัน นะครับผม ซึ่งบ้านผมก็จะตามนี้ เรามารีวิวไปทีละอย่างก่อนครับ โอเค มาเริ่มกันเลย คือตอนนี้ผมอยู่คนเดียว เพราะว่า ผมแบบ อยากอยู่คนเดียวกันบ้างไงอันนี้คือ ห้องนอนผม คือห้องนอนผมอ่ะ คือจะแบบอ่ะตรงเนี้ยก็คือทีวี แล้วอะไรเนี้ย ทำไมด้านนู้นแบบ มันสั่นจังโอ้โห อันนั้นคือ อันนี้พัดลมแบบ เป็นแท่งๆด้วยนะจะบอกให้ แล้วก็มีแบบ ที่แบบ ประมาณนั้นละ แล้ว คือผมแบบ อยู่คนเดียวอะ นั่นแหละและนี่ก็คือ ในนี้จะมีแบบ ของแบบที่ผมไม่ค่อยได้ใช้บางอันก็ได้ใช้มากแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย นะครับ แล้ว นี่คือหน้าต่างผมสุดยอดอุ้ยเห็น โอ้ ทุกคนเห็นไหมครับตรงนั้นนะครับ สุดยอด ก็มันไม่โฟกัส ได้ และนี่ก็คือที่ดูดาว ผมเคยใช้ครั้งนึงแต่ว่าไม่เคยใช้เลยอันนี้ก็ ข้างๆก็ ปฏิทิน มาฝั่งนี้อันนี้คือตู้เสื้อผ้าของผมนะครับมีเสื้อผ้าในนี้ก็มีเสื้อผ้าแบบ อันนี้ผมนอนอยู่ ครับ มีลายแบบเหมือนชิบะ และนี่ คือสุดยอดเลย และฝั่งนู้น ตรงนั้นก็จะเป็นพระนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเกียรติบัตรที่ผมได้นะทุกคนเห็นไหมมีสองอันอะสีแดงอะอันนั้นคือวุฒิบัตรของผมนะครับที่ผมได้มา ประมาณป.1 หรือป.2 ก็ได้อันนี้แต่ว่ามีอันนึงอะ ที่ผมได้ คือตอนอนุบาลนะครับ แล้ว ในห้องเนี่ยผมก็มีหินสีด้วยนะอย่าลืม มีตู้ เก็บเงินแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ออมอะไรตรงนั้นมากเพราะตอนผมก็เริ่มได้แบบเก็บออมเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อาหารที่ผมไปกิน ตรงนั้นอะ และนี่คือแบบ แต่ว่าผมกลัวแบบ ผี คือเดี๋ยวผมจะ มาต่อนะ คือห้องของผมอะผมจะไม่บอกว่าผมก็กลัวเหมือนกันแหละ ห้องผมเนี่ยด้านขวา มืออะมันก็จะเป็น ที่แบบ ล้างจานมีอะไรประมาณนั้นมีอุปกรณ์เต็มแล้วก็มีด้านใต้ แล้วก็จะมีแบบด้านซ้ายก็จะ มีพวกแบบของ มันของอะไรอะ ของที่แบบเช่น ผ้าอะไรประมาณนั้นอะ แล้วบางอันก็จะเป็นแบบเก้าอี้ แล้ว อย่างอื่นแต่ที่ผมทำ เล่าเรื่องจ้า EP 1อะคือตรงนี้ ที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นอะ ที่ผมทำ เล่าเรื่องจ้า EP 1อะมันจะอยู่ตรงนั้น ผมไปนั่ง แล้วก็ถ่ายคลิป ส่วน นี่คือไดโนเสาร์ ที่เนี่ย มันสามารถขึ้นได้ด้วยนะเอาจริงนะ แล้วเราจะ พามารู้จักหมอนที่ผมชอบที่สุด นี่ อันนี้คือหมอนที่ผมชอบที่สุดนะมันมี2อันก็คือ อันนี้ ผมจะตั้งชื่อว่าหมอนเน่าหนึ่งซึ่ง <laughs> เน่าจริงเก็บ ส่วนต้น หมอนเน่าสองเนี่ย คอเด้งโอ้ หมูเด้ง ไอ้ก็คือหมอนเน่าสองนี้ครับแต่ว่า พวกนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในวิดีโอแต่มันอาจจะ อยู่ในวิดีโอก็ได้ตามที่ผมคิดนะเพราะผมก็แบบ เป็นผู้สร้าง YouTube นะ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิป ปุยปุย อ่ะ ปิด